สุขเพราะการได้อยู่ได้กินลิ้มรสสัมผัส สิ่งเหล่านี้เราได้มาจากไหนอ่ะเนี่ย กว่าจะทำให้ใจของเรามีความสุขขึ้นมาได้ ก็มาจากพ่อจากแม่ของเราทั้งหมด ตาของเราก็ดีหูของเราก็ดี อวัยวะทุกสัดส่วนนั่นน่ะ ที่เรียกว่า เป็นสมบัติล้ำค่าที่มีแข้งมีขามีแขนมีมือมีอวัยวะอะไรทุกสัดส่วนที่มีในตัวของเรานี่นะ เรามีแต่ละอย่างแต่ละอย่างมีความสมบูรณ์นี่ ความดีความสุขความสบายเกิดจากการเรามีตาซึ่ง พ่อแม่ให้มาความสุขความสบายซึ่งเกิดจากที่เรามีหูฟังที่พ่อแม่ให้มาความสุขความสบายที่เกิดจาก มีแข้งมีขาพ่อแม่ให้มามีแขนมีมือที่พ่อแม่ให้มานี่นะ ล้วนแล้วแต่ละอย่างแต่ละอย่างที่ใจของเรามีความสุข ความสบายอยู่เดี๋ยวนี้ความสุขกายสบายใจอยู่เดี๋ยวนี้นะ มาจากไหนอะเนี่ย เป็นสมบัติของพ่อของแม่ของเราที่มีคนเดียวทั้งหมดให้มา ท่านให้มานี่ไม่ใช่ว่าให้แบบอิจฉา ให้แบบด้วยความรักด้วยความเป็นห่วงเหลือเกิน ที่ท่านให้มาเนี่ยแต่ละอย่างนั่นนะให้แบบความรักให้แบบความเป็นห่วงเหลือเกิน ว่าคนนี้ ไม่ควรจะให้สองขาละท่านก็ไม่ได้ ไม่ได้มีเจตนาอคติอย่างนั้นคนนี้ไม่ควรจะให้สองแขนละท่านก็ไม่ได้มีอคติอย่างนั้น หูตาก็ไม่ควรจะให้ครบละท่านก็ไม่มีอคติอย่างนั้น ให้ด้วยความรักให้ด้วยความสงสารจริงๆ ดังนั้นพ่อแม่ของเรามียังไง เราก็มีอย่างนั้นตามท่าน พ่อเราเป็นชาย เราเป็นลูก ก็เป็นผู้ชายพ่อแม่ของเราเป็นผู้หญิง ก็มีลูกผู้หญิงมา ไอ้ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แหละ <coughs> เป็นสมบัติอันนี้เรียกว่ามนุษย์สมบัติ ซึ่งได้มาจากพ่อจากแม่นั้นส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่ง ได้มาจากดวงจิตดวงใจของเราที่ได้สร้างสมอบรมความดีบุญบารมีวาสนา มาเป็นเครื่องตกแต่งเพิ่มเติมเสริมให้มีความสมบูรณ์ขึ้นเรียกว่าบุญ รูปร่างสมบูรณ์จิตใจสมบูรณ์วาจาสมบูรณ์สติปัญญาสมบูรณ์ ความสมบูรณ์เนี่ยเรียกว่าบุญ ถ้าจิตใจนี่มันไม่มีความสมบูรณ์นี่เรียกว่าไม่มีบุญ เกิดขึ้นมาก็ได้อยู่ก็มันขาดความสมบูรณ์อย่างที่เห็นเห็นกันอยู่นั่นแหละ ฉะนั้นทั้งสองอย่างนี่แหละมาผสมประสานกันเข้า จึงได้นามว่าสมบัติมนุษย์มนุษย์สมบัติ สมบัติคือความสมบูรณ์มันไม่มีความวิบัตินั่นแหละถ้าตรงข้ามวิบัตินั่นก็คือความไม่ดี เราต้องการความสมบูรณ์อันนี้มันต่อเนื่องทีนี้ เราควรจะเอาสมบัติส่วนนี้ซึ่งเป็นพ่อแม่แบ่งให้นี่แหละมาฝึกมาปฏิบัติ <coughs> มารักษาให้มีความสมบูรณ์ มาฝึกมาปฏิบัติมารักษาให้มัน เกิดกำลัง กำลังความดีทางกายกำลังความดีทางจิตใจ กำลังหรือพลังอันนี้แหละ จะเป็นต้นเหตุสร้างความเจริญ สร้างความสุขสร้างความเจริญ <coughs> พูดถึงว่าความเจริญนี่ ถ้าเผื่อไม่อาศัยหลักพุทธธรรมคำสอนแล้วจะเกิดลังเลขึ้นมาทันที ความเจริญเนี่ย ก็ดูที่ว่า โลกพัฒนาทุกวันนี้เปลี่ยนมาจนถึง ยุคอะไรที่ว่าโลกาภิวัตน์โลกานุวัตน์โลกาภิวัตน์อะไรอ่ะ ความเจริญทุกวันนี้ก็ขนาดนี้แหละ แต่แล้ว ความเจริญก็คือสิ่งมันมีมาก สิ่งที่มีมากมาจากไหนก็มาจากคนทำคนพัฒนาคนทำทุกวันนี้มันมีมาก คนก็มีมากเครื่องใช้ก็มีมากรถลาก็มีมาก มากในลักษณะนี้ มันก็เลยเกิดความไม่สมดุลกันขึ้น ก็เหมือนอย่างที่เป็นอยู่เดี๋ยวนี้แหละ อย่างรถมากๆเป็นยังไงถนนหนทางในกรุงเทพ คนมากๆแออัดเป็นยังไงในกรุงเทพ วัตถุเครื่องใช้มากๆเป็นยังไง นี่การ เจริญทาง ความเป็นสมบัติของโลก ทางด้านวัตถุ ถ้ามันเจริญในในลักษณะส่วนเดียวอย่างนี้ ถ้ามองทางธรรมแล้วยังไม่สมประกอบยังไม่สมบูรณ์มันยังไม่สมดุล ในความรู้สึกความต้องการของจิตใจนั่นนะ พอสิ่งที่เจริญมาประเภทนั้น เจริญมาสำหรับใครที่ปัญหาอยู่ตรงนี้ มีมาสำหรับใคร ก็มีมาสำหรับมนุษย์ที่จะต้องใช้ ไอ้คนที่จะใช้นั่นน่ะ มนุษย์เราที่จะใช้นั่นเจริญตามไหมทีเนี้ย มันสมดุลกันไหม ด้านจิตใจนั่นมันเจริญไหม มันสมดุลกันไหม ไอ้ตรงนี้แหละถ้าเผื่อไม่ไม่ได้มาศึกษาทางธรรมเราไม่ ไม่เข้าใจว่าปัญหามันอยู่จุดไหน แก้ปัญหา เออไม่ถูกจุดมันก็อย่างว่านั่นแหละ ตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายแก้ปัญหามันก็ไม่ไม่จบไม่ตกให้ ไม่หลุดไม่พ้นให้ ฉะนั้นมีทางเดียวแต่ หลักพุทธธรรมคำสอนเท่านั้นแหละ <coughs> จะมาเป็นเครื่องชี้เป็นเข็มทิศ มาเป็นแบบแปลนแผนผังให้พวกเราศึกษา ความสมบูรณ์ความสมดุลนั้นมันอยู่ตรงไหน ในลักษณะนี้ จึงนึกถึงเจตนาของพวกเรา <coughs> ที่เป็นผู้ เจริญด้วยการศึกษา ควรมีแนวคิดควรมี ข้อคิดในทางที่ถูกที่ต้อง เจตนาที่พวกเราสนใจเข้ามาศึกษาตามหลักพุทธธรรมคำสอนนี่ <coughs> อันนี้แหละที่จะให้พวกเราเกิดความซาบซึ้งเห็นคุณค่า เห็นคุณค่าของที่ท่านเรียกว่าบุญคุณนั่นนะ อย่างที่มีแม่กับบุญคุณของแม่มันเป็นยังไงมีพ่อบุญคุณของพ่อเป็นยังไง มีเพื่อนบุญคุณของเพื่อนเป็นยังไง มีประเทศชาติบ้านเมืองบุญคุณของประเทศชาติบ้านเมืองเป็นยังไง ถ้าเรามองเห็นบุญเห็นคุณแบบ ถึงใจซึ้งใจแล้ว ชีวิตความเป็นอยู่ของเรานี่ ทุกอย่างเพื่อบูชาคุณทั้งหมด ทำอะไรทุกอย่างเพื่อบูชาคุณทั้งหมด บูชาบุญบูชาคุณทั้งหมด ฉะนั้นบุญคุณสิ่งเหล่านี้ <coughs> จะไปดูที่ไหนที่เนี่ย ถ้าจิตใจสมบูรณ์อยู่จะปฏิเสธไม่ได้แล้วว่า เรื่องบุญเรื่องคุณนี่จะปฏิเสธไม่ได้ถ้าจิตใจยังสมบูรณ์อยู่นะ ว่าคนนั้นไม่มีบุญคนนี้ไม่มีบุญเมื่อพ่อแม่มีบุญมีคุณนะนี่ จะไม่ปฏิเสธจะไม่ดูถูกจะไม่บินมินประมาทกับท่านผู้มีพระคุณ ถ้าจิตใจยังสมบูรณ์ดีอยู่ ถ้าเข้าใจแล้วจะไม่ปฏิเสธ ไอ้สักตัวอย่าง <coughs> คนที่เข้าใจแล้วจะไม่ปฏิเสธเรื่องบุญเรื่องคุณนั่น ก็คือ <coughs> จิตใจของท่านผู้มีความปกติดีอยู่ เห็นความดีของตนอยู่ แล้วตนของตนนี่ใช้ความดีเพื่อความสุขใจอยู่ เท่านี้แหละ เพราะความสุขใจมันเกิดจากความดีของ ของแต่ละคนของแต่ละสิ่งของแต่ละอย่าง มันเกิดจากความดีเท่านั้นแหละ สมมุติว่าเรามีตา ตาดีกับตาไม่ดีเป็นยังไง ให้ผลต่างกันขนาดไหนทางจิตใจ หูดีกับหูไม่ดีเป็นยังไง แขนขาดีกับแขนขาไม่ดีมันต่างกันยังไง เรามีเพื่อนที่ดีกับเพื่อนไม่ดีมันต่างกันยังไง มีพ่อที่ดีมีแม่ที่ดีมันต่างกันยังไงกับพ่อแม่ไม่ดี <coughs> มันต่างกันยังไง ฉะนั้นนะถ้าเรามองสรุปลงมาแล้วสังเขปในสังเขปเข้ามาแล้วก็ คำว่าบุญคุณอันนั้นได้แก่ความดีที่เราอาศัยอยู่ ความดีที่มีในเราก็ดีกับบุญคุณในสิ่งที่เรามี ความดีที่มีอยู่กับคนอื่นที่เราอาศัยอยู่ก็ดี เมื่อเราอาศัยความดีของคนอื่นเราอาศัยความดีของเราที่มีอยู่ในเราตาดีหูดีอวัยวะดี ความดีอันนี้มันส่งถึงใจให้ใจมีความสุข ฉะนั้นใจจะมีความสุขความสบายใจจะมีความสุขความเจริญอาศัยความดีอันนี้เท่านั้น ความดีอันนี้แหละ ถ้าวิถาละนายออกไปสักหน่อยหนึ่ง ความรู้ ถ้าความรู้ดีแล้วก็ได้พึ่งดี มีความรู้แล้วต้องทำ ถ้าเราทำดี ประพฤติตัวดีแล้วก็ได้พึ่งความดีอันนั้น แล้วรู้ดีก็ทำดี ผลที่ได้มามันต้องมีสิ่งที่เราอาศัยก็ต้องรู้จักรักษา อย่างเราได้ <coughs> ตนได้ตัวมาได้หูได้ตามาได้เพศหญิงเพศชายมาก็รู้จักรักษา อย่าเอาสมบัติล้ำค่านี่ไปทำความเสื่อมเสีย ถ้าไปทำความเสื่อมเสียแล้วมัน เกิดเป็นทุกข์กับตัวเองด้วย เกิดความเป็นทุกข์กับผู้ให้ความหมายกับเราด้วย ใครผู้ให้ความหมายในเราก็คือผู้ มีความเกี่ยวข้องกับเราอยู่ให้ความหมาย อย่างแม่เราก็ให้ความหมายว่าเราเป็นลูก พ่อเราก็ให้ความหมายเราเราเป็นลูก พี่น้องกันก็ให้ความหมายว่าเป็นพี่เป็นน้องกัน ฉะนั้น <coughs> การรักษา ถ้าเรา ไม่มาศึกษาตามหลักพุทธธรรมคำสอนอันนี้แหละ มันจะไม่รู้จักรักษาจะไม่รู้ไม่ไม่รู้จักการแสดงออกว่า สมบัติล้ำค่าเนี่ย ทำยังไงมันเสียทำยังไงมันดี จะไม่รู้จัก ก็ดูบางคนนั่น ไป ทำแบบที่ <coughs> ท่านผู้รู้ติเตียน เมาหัวยำเป เล่นเจกมเลกเสเพ ไล่ผิดหูผิดตาท่านผู้รู้ประพฤติตัวนอกเลีดนอกรอยตามนองคองธรรม ศีลธรรมแม่บทกฎหมาย นั่น เห็นไหมการ การรักษาตัวเอง การประพฤติตัวเอง มันมีอยู่ดาดเดือนไม่ใช่หรือทุกวันนี่ เอาไปมาลืมหมดเลย ลืมถึงไกเครื่องนุ่งห่มของตัวเอง เครื่องนุ่งห่มของตัวเองก็ไม่รู้ว่าตัวเองมันโตขนาดไหนเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วควรจะละอายหรือไม่ เราเป็นลูกผู้ดีของพ่อของแม่หรือเราเป็นกะลี ไม่ได้นึกละทีเนี่ย ชุดสมบัติผู้ดีแฟชั่นสมบัติผู้ดีเป็นยังไงนุ่งยังไงท่านนุ่งยังไง แฟชั่นต้นสมบัติกะลีเขานุ่งยังไงก็ไม่รู้หรอกทีเนี่ย เด็กเขานุ่งยังไงคนโตเขานุ่งยังไง ก็ไม่ได้ดูหรอกทีเนี่ย มันลืมขนาดนั้นนะ ทำไมมันจึงลืมก็เพราะอำนาจของความหลงราคะตัณหามันพาให้ทำ ราคะตัณหาที่เป็นธรรมชาติมีในหัวใจมันบีบบังคับให้ทำจนลืมตนลืมตัวคุณธรรมความละอายแทบจะ ไม่มีในความรู้สึกอันนั้นน่ะ กลายเป็นด้านไปหมด อันอื่นด้านคอยยังชั่ว มันด้านส่วนควรที่ควรไม่ให้ด้านนะที่มันจึงไม่มีความละอาย มันจึงไม่กลัว เนี่ยลักษณะที่ขาดคุณธรรมเป็นอย่างนั้น โลกาภิบัตินะ ไม่ใช่โลกานุวัตนะทุกวันนี้มันจะเข้าระบบเข้าโลกาภิบัติเข้าไปแล้ว มันจึงมีปัญหาดาดดื่นทั่วโลก โอ้ยไปมามันน่าทุเรศจริงๆอะพูดถึงว่าตามยุคตามสมัยอะ รูปภาพโฆษณาแบบอย่าง ออกตามสื่อมวลชนมันดูไม่ได้เลยทีเดียว นางสือพิมพ์แต่ละฉบับ เหมือนกับมันไม่มีอะไรความดีในโลกนี้จะมาอวดมาอ้าง มันมีอันเดียวเท่านั้นหรือความดีอื่นไม่มีหรอกหรือ มันน่าทุเรศขนาดไหน สื่อมวลชนที่มันทำให้เสื่อมเสียทุกวันนี้ เอาไปมาลืมตนลืมตัวลูกมันก็ ไม่ประพฤติตัวอยู่ในขอบเขตของลูกพ่อก็แม่ก็ไม่ประพฤติตัวอยู่ในขอบเขตของความเป็นพ่อเป็นแม่ นั่นเห็นไหมก็เรื่องอะไรก็เรื่องบ้าตัณหาอันเดียวนั่นแล้ว มารู้ตัวอันเดียวนั่นแหละ ไม่มีความละอายไม่มีความกลัวนั่นแหละทำไมจึงก็เพราะมันด้านด้านอย่างที่ว่าด้านไม่ควร สิ่งที่ไม่ควรใจด้านมันด้าน ถ้าด้านในส่วนใต้ที่เดินไปเดินมาก็ไม่มีปัญหา มันด้านส่วนให้สวยให้งามที่มันไม่ดูไม่ได้เดี๋ยวนี้ ควรจะยิ้มแย้มแจ่มใสควรจะมีความละอายควรจะมีความกลัว มันก็ควรจะคิดอย่างนั้นควรจะเป็นอย่างนั้นเรียกว่าสมัยมันเจริญ เดี๋ยวนี้มันเจริญอะไรก็ไม่รู้ เอาไปมาวงศาสนาก็ด้านเข้าไปอีก ลืมตนลืมตัวอยู่ในฐานะยังไง เป็นพระเป็นเจ้าผู้มีศีลมีธรรมกงไปกงมาเป็นตัวอย่างของประชาชนชาวโลกก็ไม่รู้ มันร้ายกาจขนาดนั้นเลยขึ้นชื่อว่าประเภทกิเลสตัณหาซึ่งมัน ถ้าไม่มีคุณศีลคุณธรรมเป็นเครื่องบังคับมันแล้ว มันไม่ได้กลัวใครทั้งนั้นแหละมันไม่ได้เป็นอะไรกับใครทั้งนั้นแหละ มันได้มันไม่ได้บวชกับ พวกเราทั้งนั้นแหละ เรื่องกิเลสเรื่องตัณหามันไม่ได้ศึกษาเราเรียนกับเราทั้งนั้นแหละมันไม่ได้มีความรู้กับเราทั้งนั้นแหละ เรื่องกิเลสตัณหาราคะตัณหาโลภะโทสะโมหะ มันก็เป็นของมันอยู่ดี เราจะรู้ขนาดไหนเรียนจบมาในฐานะไหนกัน ราคะตัณหามันก็ มีตามเรื่องของมันอยู่นั่น มันได้ไม่ได้เป็นไปตามเรา เก่งไปกว่าเราที่ด้วยซ้ำ <coughs> เราเอาความรู้ของเราควบคุมมันไม่อยู่หรอก ควบคุมความโลภความโกรธความหลงควบคุมราคะตัณหาไม่อยู่หรอก ความรู้หรอกวิชาของโลกนั่นน่ะ พอที่จะบรรเทาเบาบางอยู่ในขอบเขตอาศัยความรู้ทางธรรมเท่านั้นแหละ ว่าทำอย่างนี้มันควรไหม มนุษย์เราควรจะจะละอายยังไง ควรจะกลัวต่ออะไร ธรรมเท่านั้นแหละเป็นเครื่องชี้ เป็นเครื่องเตือนจิตเตือนใจ ถ้าเรื่องกิเลสตัณหาแล้วโอ้ยแล้วมันเท่านั้นแล้ว เหมือนสัตว์สาวาสิ่งนั่นแหละ มันจะมีความละอายอะไรที่ไหน เพศหญิงเพศชายมันมันก็วิ่งได้สบายไปได้สบายเดินเหินได้สบายแล้ว ปิดไม่ปิดช่างหัวมัน ปิดน้อยปิดมากช่างหัวมัน เนี่ยมีแต่คุณธรรมเท่านั้นจะเป็นเครื่องชี้เตือนจิตเตือนใจเออนี่ ควรจะละอายยังไงควรจะกลัวยังไงควรจะเกิดความสำนึกยังไง จึงจะได้ชื่อว่ามนุษย์สมบัติจึงจะได้ชื่อว่าเป็นลูกผู้ดีของพ่อของแม่สมบัติผู้ดี ควรจะทำยังไงนี่แหละ เป็นผู้ปฏิบัติดีรักษาดี มาจากไหนมาจาก การกระทำของเราผลการกระทำของเราที่ทำมาดีการกระทำดีมาจากไหนก็มาจากรู้ดี ความดีสามอย่างนี้แยกจากกันไม่ออกความดีสามอย่างนี้อนุวัตเข้าในหลักพุทธศาสนาเนี่ยคืออะไร คือพุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธพุทธะ หมายถึงพระคุณของพระพุทธเจ้า ก็คือความรู้ของจิตใจของเรานั่นแหละมาภาคปฏิบัติ รู้ดีแล้วก็ทำการกระทำนั่นคือพระธรรม ทำเป็นผลมาดีแล้วการปฏิบัติการรักษาเพื่อใช้ให้เป็นประโยชน์ทางที่ดี เนี่ยคือเป็นผู้ปฏิบัติดีรักษาดี ก็อย่างว่านั่นแหละก็รักษาอะไรก็รักษาสมบัติของพ่อของแม่ที่มันมีในเราที่เป็นเรานี่แหละ จะเรื่องอะไรอ่ะ นี่ ศึกษาหลักพุทธธรรมคำสอนต้องเข้าใจอย่างนั้นไม่เข้าใจอย่างนี้แล้วมันก็ไม่เป็นธรรมให้เมื่อไม่เป็นธรรมก็เป็นไปตามเรื่องกิเลสนั่นแหละจะมีเรื่องอะไร เป็นไปตามเรื่องตัณหาเท่านั้นแหละ เห็นชีวิตนี้ไม่มีคุณค่าอะไรเท่านั้นแหละเป็นเครื่องเล่นเท่านั้นแหละ มันจะมีประโยชน์อะไรอ่ะนี่พวกเราทุกท่านกุศลและเจตนาดี ก็ขออนุโมทนาตั้งใจมาศึกษาตั้งใจมาฝึกปฏิบัติเจตนานี่ ให้มันเป็นไปเพื่อกุศลและเจตนาของเราให้มัน เป็นสาระแก่นสารยืนยาวไป เป็นนิสัยเป็นปัจจัยตลอดเข้าสู่มรรคผลนิพพานนู่น
ฉะนั้นพานเข้าใจเมื่อเทศนาธรรมมาถึงตรงนี้ เห็นว่าพอสมควรแก่เวลาจึงขอยุติไว้เพียงแค่นี้ขอความสุขความเจริญจงมีแด่พวกเราทุกท่านโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ